ห้า
นะ
ตับ
ก็ซอยได้เด้อะไรกันเลย
ซอยอย่างนี้หวะ
สี่คนแหละ
บ่ทันซอยฉีกเลย เอาวันนี้เป็นมื้อวันเสาร์ในเนื่องโอกาสของโควิดไปใส่บ่ได้ตุจานเราฆ่างัวให้ตัวนึงแล้วเราก็เอาเครื่องมาให้ ตุจานอยู่หน้าบ้านเราฆ่างัวให้เขาก็ไปลอยตอน
ยกขึ้นเลยไหม ยกขึ้นเลยตัว
ฮะ นี่
ยก
เครื่องนี่บ่ได้มีหยังหลายมีซีน ตับ แล้วก็เอียงเกาะ
ปลากิริ้ว
ผ้าคีริ้วอันนี้เขาเรียกว่าเขาเอิ้น
30 เก็บ
30 กีบเนาะ ผ้าอ้อมเด็กน้อย ลายอันเอิร์ด พร้อมกับผัก โอ้เจียวนี่เขาบอกเลย หุ่นติ๊ก
ว่าแต่ละมือก็เปลี่ยนไปเลย
โอ้ย
มันจูใช้ไปแล้วก็ยกเหล้า
โควิดไปใส่บ่ได้ไปตลาดก็ยาน <laughs> นะ
แล้วยก
ซิมซีนก่อนซิมซีนก่อน
ซีมันก็
ซีน
เล่นเหล้าขาวใส่ตัว
มันดีนมาแล้วอู้เราขาวในหาค่าไม่ทองให้เอานี่มา กินจะทึม อ้ายน้ำลายแตก
เอามาตัด
อ้าวคือจ๋า
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ครับ
บาเฟสบู
บอกว่า
พ่อเมียไม่กินนำ
เมียแม่ลูกอ่อน มันบ่ทันได้ ปกติเขาเอาอันอื่นพัน เอาซีนพันผัก
เลขห้านี่ซื้อก็ยังบ่ถือเมื่อซื้อเลขยามนี่บ่ถือ ซื้อจังแต่ก็บ่ถือคน
อุ้ย เอาเด้อ
บ่ฝันโดนละ
บาทเขาซื้อคือว่าตู้เมาตู้เมา
เริ่มบ่ฝันโดนแล้วเด้มัน เริ่มกินเหล้าแล้วเด้ ทั้งกินเหล้าทั้งกินน้ำต้มไป
หมักมะละ
กินน้ำยาทั้งกินเหล้าใส่ข้ามมา
สูเจียว
นั่นเลยคืนนี้หมด
เครื่องหอม
15,000 บาท คงมา ย่อเอามาแช่น้ำปลาอีก กินลูกซีนเนี่ย ต้องแกะกับบักอัง
มาเออกินนำกันเด้อ
อยู่นี่บนลูกนี่หวะ
นั่งกินอยู่นี่เพื่อนก็
อยู่นอนหวะ
ลมกันเรื่องหมูอยู่อย่างน้อยก็เอาหมูมาซอยให้กินอีกแล้ววะ
ตัดซีนมันสยามเลยตะกี้โอ้เขาจะกินข้าวกับเราเสียแม่งเลย
ครับดิน
ค่าก็ได้
เดี๋ยวนี้แล้ว เขาซื้อเส้นสู่ทางคนไหนว่าจะซื้อมาเส้นมากูกินให้ วันนั้นนี่สด สองสามหลังนี่ซื้อมาแต่ตลาดซื้อสำเร็จรูปมา โอ้ยมาพ่อซื้อมาจะโอ
กินอยู่เหือนมึงไง
้ยแล้วอดสากินให้มันสุดไป
ไปซื้อมาจะเจ้า จะหาก็กินเชื่อชีวิตแล้ว
อันนี้ลงเลยเหรอแม่ อันไหน เครื่องวะ เออลงแซ่กันนะแม่เอาคล้องมาแล้วก็ลงตัวนอกเราก็มา
หวานเจี๊ยบเลย
ชิ้นงัววะ
จ้าบอกบูไปซื้อแต่เด็กคุณ บูซื้อหัวซื้อกล้วย
อยู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะซาอยู่ดอกงานกันไหน มันคืออยู่
กินลอง
อยู่ ที่นอนดูเพื่อนหลาย
ธรรมดาเขาอัดคลิปเนาะ มันจะเงียบๆเนาะแล้วกินอย่างกับเสียงมันก็ได้ยิน อันนี้กินอยู่งานทางรถทางคนไปนำกันอยู่หน้าทางนี้ บอกมาว่า
ลูกอันลูกตุ๊กตาอีน้อยอีค่าที่หมูขายก็มันถูกเลขอัน เลขสามตัวถึง40,000
โอ้
แล้วก็ได้นะตัว
โอ้ อันนี้นะ
สี่สี่ห้า
ผ้ากิริ้วเพิ่นพาเขากินที่จริงเขาก็บุปานได้ดอก
10,000ก็ยังได้5 ล้าน คือ20,000ได้10 ล้านได้20 ล้านวันนี้เลขอัน เลขสองตัวอันเลขตัวนึง 50,000
อ๋อ ตับ อ๋อ ชิ้น
เรามั่นใจเลยเสียไหมเนาะ
ชิ้น น้ำเด้ง
ใจตัวละแสนมันคิดมึงแล้วเนาะ
ๆนี่ซะ
50 ล้าน
เพิ่ม มันที่ข้าวบ่ข้าว
ได้ซ้ำนั้นก็ดีใจนะ แนวมันถึงนะ
ก็แม่ค้าเขา
โอ้นี่
หมูค่ายหัน
งามๆคำกลืนยาก
แม่
โอ้
เอาเขาไปตีราคาหมูนี่คือเบิ่งว่า เอาไปเบิ่งหมูเขานะคะว่าเขาเกิน60 โล ผู้ใดเบิ่ง50 บาทเขาค่ามา70
เขา
80
กรอบ
อ๋อเขาจะเอาอะไรมาใส่เว้ย
กรอบเว้ย
อันนี้หมูอัน
ไอ้ทุกจาน
เขาอ่านแต่70 โล
ฮะ หวานแล้ว
เข้าใส่ได้ไหม
อืม อืม
เราจะถือกันอย่างเงี้ยเนี่ย
หากับข้าวมั้งข้าวได้สองมื้อ โอ้ ธรรมดา ถ้าได้บรรยากาศมันกินที่สวน <laughs> เอาฟิลเตอร์ข้างหลัง
มีสกอร์สกี้ตั้งเงียงข้างเนี่ยใครไหน
เจ๊แก้วเนี่ย
ลึกคือเราแก้ว5 ลิตร
เขาบอกว่าจานแบกข้ามแม่เอาอันเอาเหล้าแซ่ใส่ให้
นึ่งข้าวฮ้อน
นิ่งกันใจเนาะ
เหนียวมือเลย
เอาตุ๊กตาเสียนี่เขาว่าต้องนิ่งกันเอา
ผู้ที่เสียแล้วหน่อยแล้วมีเงิน
ญาติกันรู้นะเขาเบิ่งนี่นะ ผู้ใดก็จะเป็น
มามาเด้อ
การนี่
มันเป็นการเบิ่งมันบอกอะไร
แซดหมู่หาหมู่โทรหาหมู่มากินน้ำบุ้ยไปมาครับ
หมดแล้ว
ขอยานนะครับ
ทำมันบ่เว้าให้
อ๋อถูก
อัน
ตอนนี้
สิ่งจะมา
แล้วของมันเสร็จมันก็นี่ก็
มันจะมีที่เขาบ่มีลงดูนะเขาบ่ลงรายงานตัว
มันคือเดือดปัจจุบัน
มันก็ต้องได้นั้นละเอียดละคันว่าเป็นอย่างไปก็เซ็นกันดีๆโอ้เขาคือเขาว่าเนาะคันพ่อตายไปละ
ป้าเอ้ย นี่ก็พอดพุทธบัวดิ
แต่ที่มอบห้องลูกห้องเต้ามาลมมาละ
อืมแม่นเลย
ห้องมาลมกัน อันนี้ให้หมุนเด้อเป็นทางสายหน้าที่บ่
พันไหมพันไหม
ว่าอยู่บนอย่างให้มันแล้ว
ตอนนี้หนาๆเลยนี่
เป็นอย่างนั้นก็คือว่า อะไรก็ให้
นั่นก็ต้องเอาไว้ให้มัน
มันบางมูลนี่ก็ต้องให้มีทดหนี้ทดเหลือนั่นไปก็ให้ลูกเต้าปันกันเหลือที่เหลือทานให้หมดละ
ต้องใส่หยาบบ่จักตอนนี้
ร้อยปลายเลย
เสร็จละก็สิแม่น
เงินกูตา
สมมติร้อยปลายเนาะสมมติร้อยนึงเอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เหลือที่เหลือทานละ ยัง50เนาะ
เออ
เหนียวเหนียว
150
25 นี่เราเอาไว้ให้
ข้นๆ
หมุน
อืม
เหลือนั่นไอ้น้องปลากันปันกันนี่ก็อันนี้หมายเขาแล้วนั้นก็แม่นอยู่
ก็แนวนั้น แย่งกันนั่นแหละ
มันก็หนักคือหมุนมันก็หนักละนึ่งข้าวน้ำน้ำให้กินมื้อเช้ามื้อแลงนั่นหมดละ
ข้าวเหนียวฮะ
จำว่ามันเป็น
ตัวเอิ้น
อันผู้เฒ่าเพิ่นก็ลมกันอยู่
ตัวอย่าง
เข้ากล้องเหรอเบอร์
แม่นั้น
บอกว่ามานั่งรวมกันกินเอาอยู่พี่
แต่ว่าสิมอบให้บักหมูผู้เดียวแล้วมันก็บ่ได้เพราะว่าคันมอบให้หมู่ผู้เดียวแล้วไผก็บ่มาบ่น้ำลายได้บาดนี่แม่นบ่ล่ะมันคืออีว่าอีว่ามันบ่แม่นพ่อเขาเขาก็บ่อยากน้ำลายได้แม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่นตัวบ่ว่า
อืม
มันจะไปพอนานบ่ล่ะเนาะ นะแล้วเขาเวลาแรกเขาก็จะว่ามีว่าบ่ให้
บอกว่าเหรอ
มัน
พอดีเลยเที่ยวมา
มันแดงอ่ะ
บอกมันจะเศร้าเพราะเชื่อมันที่มาหา
เอาก็ว่าแนวนั้นแหละ
มาพอดี
ทางมันเว้าเป็น ยันเอาย่านแล้วมันใจขาดแล้ว
อืม เข้ามา
อาการที่เป้มาว่า
ล้างมือเรื่องโควิดกวดแล้วบอกกวดแล้วบอก
ค่อยบ่ให้
อืม
ส่งโควิดซื่อได้นี่เนาะ
สบายดีชาวโลกแล้วก็สบายดี
ซ้ำเอง
แล้ว30 ล้านมา
ธันวาราศีธนู
ล้าน 50
ตายไปแล้วเหลือแต่ธันวาทิพวรรณ
อยู่ในตู้หันบ่แม่นเบิดน้อยไดตู้ละ 50-60ได
อ๋ อ
คักอยู่อ่ะ
ตายตายมันละ
มันผัดตู้หลายเนาะอันนี้น่ะ
ครับ ข่าวบ่
แค่คนว่าได้โครงการกันอย่างว่าเห็นว่าบ่มีเขาก็นั่ง
เดี๋ยวนะเอฟนะ
แล้ว
นะเอฟ
กินนั่นไหนซื้อ
มา
กินนั่นไหน
ตับน้ำเข่าแม่
ขึ้นมา
ตับ
ผักกันนะ
เออเราแล้วเขียน มันได้ดี
อืม
ข้าวบุบาแดง
เก็บเข้ากับบอกง่าย
บัวไรมันก็ยังแอบเข้าง่ายไข่จกตั้งคุยเอาคุยเอา
เออแก้วสุดนี่คักอยู่
ยกขึ้นใส่หน้าจอแล้วก็ สี่
โอ้ยจะไปกล้ากิน
อ๋อ
วิดีโอถ่ายนั้นเก็บไว้คนเอาเว้ย
โอ้ยดีแต่บ่ไล่สดนะนี่นะ โอ้ตอนนี้กูลืมซอยดิ
กูนะมีไม้แม่งเรียบร้อย
เฮ้ยไม่
บอกยาได้แม่เว้ย
ยอม
แล้วก็บ่เอาวิสกี้ไปเฮียงข้างกู
เนาะ
เอามาขาจ้างมาเฮียงข้างไว้ใครไหน
บ่ได้อย่างก็ได้เกี่ยวข้อมายอมไว้ก็ได้
เอาน้ำ ยินดีแล้ววะน้ำส้มยินดีแล้ววะ
แก้ที่
เอาเปิดไม่แล้ววะ
บอกแสงว่ามันนั่งอยู่เมื่อคืนนี่
โอ้แข็ง
12 โมงเขาบอกเขาค่อยหนีจากกันฮะ
เพราะว่า ก็มาตั้งนะฮะ เห็น แสงกับพ่อคิวนั่งกินเบียร์ลมกันอยู่
เอาไหม
โอ้มาแค่นให้เส้นปานหมูเอง
เอาก็แค่ไหนวะ จังซี่
ออกมาแล้ววะ ฮัลโหล ออกมาแล้ววะ
กินหลายๆคนมันแซ่บ
เอาก่อน โอ
เออนี่เอ้ยไปมัดหัวเอาแม่จุพูดนะ
กินได้เนาะโจนี่โหเอาโลดเอาโลดเอาโลด
เอาไหมเอาไหม
แหมจะทำนะ
โอ้
ยังบ่ได้ดอกกู
ตั้งแต่เกิดกินแต่กาแฟใช่ปะ
โอ้ข้อยกระทาเจ้าน้องแม่อยู่มั่วในโค้นลาบน่ะเขากินซอยดิบกันอยู่
นี่เสี่ยวสารมันพามา
อันนี้แซ่บนะนี่
อันนี้เขาเอิ้นซาซิมิ เอาเมื่อคืนจูว่าแบงก์กับกินเลยหน้าบ้าน
อืม วันเกิดบักหลอดนะฮะกลัวตาโถเสียงตบมือเพื่อ
พวก พูดแล้วนี่เก็บวันเกิดนั่นแหละ
เอาละ เอาให้ก่อนกินก่อนแบบนี้ตั้งใจกินก่อน ช่วงวันเสาร์ พักเวียกแล้วก็กิน
นะปีนี้บริตั้งใจวะ
คืนนี้ยังไม่ได้ตั้งใจวันนี้คือตั้งใจชวด
อืม
กินที่บดถาดนั่นยังบริตั้งใจ
ก็หมึงง่าย
ดูผ้าคิวริวจะบาดดูไปไหนแหละ
เอาไหม
หรือว่ากองอเนาะอยู่นี่
อ่ะ เอากินก็ได้ บาย
เบิ่งซอยดู
ไปซอยไหม